สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ จากเอ่อ YouTube นะครับผม หลายๆท่านอาจจะเคยดาวน์โหลด แล้วหรือยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมดาวน์โหลดนะครับ สามารถที่จะเอา เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ มาใช้งานนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็เปิดมาก็เปิดหน้า Google มาก่อนเลยนะครับผม ก็มาเจอหน้า Google ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับผม โฟร์ เค ตัวนี้นะครับผม ลิงก์แรกเลยนะครับ Video Downloader for พี ซี for Mac for Linux นะครับ นี่กดเข้ามานะครับผม กดเข้าไปลิงก์เลยนะครับผม มันก็จะเป็นของ Windows นะครับผม มันก็จะมีให้เลือกนะครับผม ส่วนมันก็จะมีในตัวโปรแกรมก็จะมีวิธีการใช้งานเห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมายลิงก์ตัวนี้นะครับ เปิด YouTube ขึ้นมาก็เอากดเครื่องหมายบวกเลยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันจะทำงานเองอัตโนมัติ ในตัวอย่างมันก็จะมีให้ดูนะครับนี่ ก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ่อ เป็นวิดีโออะไรพวกนี้มันก็จะมีให้เลือกนะครับผม ดาวน์โหลดฟรีนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดโปรแกรมให้ดูนะครับ ครับผมในส่วนของเจ้าตัวโปรแกรมดาว เอ่อ โฟร์ เค Video Downloader เนี่ยนะครับผม มันก็จะมีลิงก์ให้ดูนี่นะครับผม อ่า ผมโหลดมาสามอันแล้วแหละ วิธีดาวน์โหลดก็คือเราไปก๊อป ก๊อปปี้ไปเปิด YouTube ก่อน เปิด YouTube เสร็จปุ๊บเราก็ Copy ในส่วนของลิงก์ด้านบนช่องสแกนนะครับผม แล้วก็กดมาวางเครื่องหมายบวกเลยนะครับ เดี๋ยวมัน เอ่อ ตัวโปรแกรมจะคำนวณเองอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ เจ้าตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นเองอัตโนมัตินะครับผม ในการเลือก เอ่อ อย่างเช่นเจ้า Audio นะครับผม ถ้าเราเลือก Audio เนี่ย มันก็จะเลือก เอ็ม พี สาม ให้ แล้วก็เลือกความละเอียดให้ เลือกที่จัดเก็บโฟลเดอร์ อ่า แล้วก็เลือก Extra ก็คือดาวน์โหลดเลยนะครับผม ส่วนท่านใดจะเลือกเป็นดาวน์โหลดเป็นวิดีโอนะครับผม ตัวโปรแกรมก็จะเลือกให้เองอัตโนมัตินะครับผม เป็น เอ็ม พี สี่ ความละเอียดก็เลือกได้นะครับ ความละเอียด อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นที่จัดเก็บเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ดาวน์โหลดนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในการ ดาวน์โหลด VDO จาก YouTube นะครับผม ในส่วนนี้ผมก็ขอปิดหน้าต่างไปนะครับ ส่วนในการดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งหลายๆท่านก็คงจะทำเป็นนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชม